ดิฉัน ไม่ทราบ
ค่ะ ท่านนายก ยังเป็นคนไทยอยู่หรือเปล่าคะศาลสั่งให้ยุติบทบาทความเป็นนายก ก็ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็ไปแอบอนุมัติงบ 1,650 ล้าน ย้ำ 1,650 ล้าน เพื่อจัดงานปาร์ตี้ EDM แล้วมันเป็นเพลงเป็นวัฒนธรรมไทยอยู่ตรงไหนกันคะ บ้าไปแล้ว ตอนนี้คนไทยชายแดน ทหารตายไป 30 บาดเจ็บอีกนับร้อย เอาเงินตรงนี้เนี่ยไปเยียวยาครอบครัวทหารเข้าท่ากว่านะคะ ท่านนายก